คือถ้าป๊อปปี้อ่ะอยู่ข้างหน้ารถใช่ไหมมันจะดันป๊อปปี้เรื่อยๆเว้ยแล้วเนี้ยป๊อปปี้ต้องเดินมันจะเร็วกว่าด้วย
เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ว้าวยอดไปเลยฮะป๊อปปี้ไปเลย
ไหน พวกเราตายวะนาน <laughs> ผมนึกว่าซาเวนมันอัปเดตใหม่แบบเราดันไปได้อ๋อโอเคตายแล้ว ยังไม่มา
ยูอย่าพลาดนะเว้ยพลาดเราตายหาคู่นั่นไงป๊อปยู
เฮ้ย
ว้า
โดนแล้วโดนแล้วแต่มันไม่ตายหุยหุยหุยพี่มาแล้ว
โอ้ shit
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามาในเกมเดี๋ยว
เอ๊ะ
มันไม่ใช่มาอะไรวันนี้
เข้าในเกม
<laughs> นี่หลายๆคนอาจจะถามว่ามันคือเกมหาอะไรใช่ไหมตอนแรกกูไม่รู้ว่าคือเกมอะไรตอนนี้กูไม่รู้ฮะผมว่าเกมนี้เล่นยากมากถ้าคุณเล่นคนเดียวผมว่ายากมากไปเลย ไม่นะกูตก
มัน
ว่าแล้ว
รถโอ้ไม่
โอ้ไม่พี่พวกเราตกรถ
กูตกรถเราตกรถอยู่เราตกรถเดี๋ยว
เอาเอาอ่ะ <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวลงมาไปทำไม
แล้วเขาก็บ้าจี้ขึ้น
9 8
เชิด
พี่เคลียร์ยิงยิงยิง
ตัวโอ้ยิง พี่อย่าบังผมสิ
มึงอะบังกู
สุดหมด เอา
นั่น
อุ้ยอุ้ย
พี่อย่าพึ่งไอ้
อ้าว อ้าว
ควายเอ้ยยิงมันอยู่
อุ้ย
เราสองคนอยู่พี่โตยิงพี่โตโอ้อยู่ถอยหิวหิวกูให้มึงหิวอยู่
อุ้ยอุ้ยเลือดผมเหลือ 80 อุ้ย เอา
อ๋อไอ้อยู่ไอ้เหี้ยโอ้โอ้จะรอดยังไงทีนี้
เล่นมาทำไม
ดูมันโอ้โห
เล่นมาทำไม
กูอยู่กูอยากกลับบ้านแล้วกูมันโอ้
จับพี่โตจับพี่
ตัวเอง
โอ้
มันรูดเยอะอ่ะมัน100นัด
มันยังไม่ตายเลยป๊อปปี้ป๊อปปี้ฟังนะคือถ้าป๊อปปี้อ่ะอยู่ข้างหน้ารถใช่ไหมมันจะดันป๊อปปี้เรื่อยๆเว้ยแล้วเนี้ยป๊อปปี้ต้องเดินมันจะเร็วกว่าด้วย
เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ว้าวยอดไปเลยฮะป๊อปปี้ไปเลย
ไหนทำไมพวกเราเมื่อ2 ปีที่แล้วพวกเราตายวะนาน <laughs> ผมนึกว่าซาเวนมันอัปเดตใหม่แบบเราดันไปได้อ๋อโอเคตายแล้ว
ยิงพี่
สามเราเหลือสาม
แล้วกระสุนไม่ตรงด้วยอ่ะโห
มีเกม โอ้โห
อู้มันมาแล้ว
ยิงเทียตัวยิงตัวยิงเกินก่อนยิงเกินก่อน อยู่
เรนนี่ด้วย
โอ้
เอ้ากำลังมองพี่ดำลอยฟ้าเลยเราก็ตายตามยังไม่มา
อยู่อย่าพลาดนะเว้ยพลาดเราตายหาคู่นั่นไงบ๊อบอยู่
เฮ้ย ป๊อปปี้มัน
ว้า
โดนแล้วแต่มันไม่ตายหุยหุยหุยพี่มาแล้ว
โอ้
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ชิต
พูดได้คำเดียวว่าเละเทะ
อย่า
<laughs>
ร้องเป็นหมา
ติด
ขึ้นมา
แล้วมันแบบ
เหี้ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ชิ
พี่ยำอยู่นะ ยำเอาหิว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
หิวหิวหิว
โอ้กูตาย กูหาแม่ไม่อยู่
มันดูมันเดินมาดิ
ติดระเบิดติดระเบิดกัน
เฮ้ยพี่โต
อ่ะอย่าบังกัน
โอ้มึงจะมากูหาแม่
ตัวเล็ก
เดี๋ยวระเบิดไอ้ควาย
ๆน่ารัก
พี่โซฟา
ป๊อปปี้โอ้
เฮ้ยโอ้แล้วก็
กูค้างกูเหี้ยโอ้ ป๊อปปี้มึงจะระวางระเบิดหา
ป๊อปปี้เตรียมเจอกับกอนอม
มึงทำพวกกูซวยนะมึง
ป๊อปปี้โซเรียบร้อย
เนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งออกไปแล้วก็โดนดีดตายเอออ๋อมึงจะร้องทำเหี้ยด้านบนเหลือแค่ตัวเดียวเหลือตัวเดียวจริงๆกูสัญญาเหล
เจ้าเชื่อเรื่องโกนอมตัวเดียวเปล่า
ตัวเดียวไม่มีหรอก
ือตัวเดียวจริงๆรูดเลย รูดตายยังตายไหมว้า
นะแล้วก็เดินงออกไปคนหนึ่ง
เออ
แตกสอง
สอง
ไป
แตกสอง
รัตตุย The Squall เตยวเตยิโตเจเต
แล้วคนอื่นเขากำลังแบบกำลังบวกกันเลยพี่ดำไปดูรถตะทุย
รัตตุย
นี่ป้อมหนึ่ง
เฮ้ย
เออ เออ